ปัญหาเหนียงไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ แบบนี้หรือว่าแบบนี้นะคะ เป็นปัญหาที่คนเนี่ยพยายามต่อสู้กับมันมามากกว่า 100 ปีแล้วนะคะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าแล้วคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจัดการกับปัญหาเหนียงหรือว่าคางสองชั้นยังไง วันนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ ก่อนที่วิทยาศาสตร์จะเข้ามาเนี่ยคนเนี่ยจัดการกับปัญหาเหนียงโดยการที่หาผ้ามารัดนะคะ หรือว่ามีวิธีนวดแบบต่างๆ เพื่อจะกำจัดเหนียงให้มันดูน้อยลง แต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เราเชื่อไหมคะว่าประมาณ 100 ปีก่อนเนี่ยเคยมีความเชื่อด้วยนะคะว่าการที่จะทำให้เหนียงลดน้อยลงเนี่ยคือต้องตบไปเรื่อยๆจนกว่าเหนียงจะลดลงค่ะ จนเวลาผ่านล่วงเลยมานะคะ ความรู้วิทยาศาสตร์เนี่ยก็เริ่มเข้ามาแล้วค่ะทำให้เราได้รู้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหนียงหรือว่าคางสองชั้นนะคะ เกิดทั้งจากไขมันผิวที่ไม่กระชับนะคะแล้วก็คอลลาเจนที่หายไปนั่นเองค่ะและการต่อสู้กับปัญหาเหนียงนะคะ ก็ยังถูกพัฒนาต่อมาเรื่อยๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีผ่าตัดหรือดูดไขมันนะคะ จนกระทั่ง 20 ปีก่อนค่ะ มีการพัฒนาเครื่องที่เรียกว่ากลุ่มคลื่นพลังงานวิทยุขึ้นมาค่ะ ซึ่งคลื่นตัวนี้นะคะ จะสามารถจัดการปัญหาเหนียงโดยการที่สลายไขมัน กระตุ้นคอลลาเจน และเพิ่มความกระชับของผิวได้นั่นเองค่ะสำหรับเครื่องรุ่นเก่าๆนะคะ ก็คือ 20 ปีก่อนเนี่ยก็จะมีความจำกัดหลายๆอย่างค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็คือคลื่นความถี่ที่เขาปล่อยลงมาเนี่ยจะมีแค่คลื่นความถี่เดียวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความลึกที่เขาจะลงได้เนี่ยจะลงได้แค่ชั้นผิวตื้นๆค่ะนำไปสู่ปัญหาที่ 2 ก็คือว่าความร้อนที่สะสมเนี่ยมันค่อนข้างสูงค่ะ แล้วก็ระบบ cooling ที่เขาทำมาในยุคแรกๆนะคะ ก็จะปล่อยความเย็นมาช่วยบรรเทาอาการเจ็บเนี่ยแค่ช่วงแรกกับช่วงท้ายค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกตอนทำมันจะค่อนข้างเจ็บนิดนึงค่ะ จะต้องมีการแปะยาชาช่วยนะคะ หรือว่าใช้เวลาทำเนี่ยค่อนข้างนานค่ะ อย่างที่ 3 นะคะก็คือข้อจำกัดเรื่อง safety หรือว่าความปลอดภัยนั่นเองค่ะ ในเทคโนโลยีเก่าๆนะคะ จะไม่ได้มีการมามอนิเตอร์หรือว่าตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ความต้านทานของผิวแบบ real time ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเสี่ยงก็คือการที่ผิวร้อนเกินไปทำให้มันไหม้หรือว่า burn นั่นเองค่ะ แต่อย่างที่บอกเลยนะคะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่เคยหยุดพัฒนาค่ะสำหรับเครื่องคลื่นพลังงานวิทยุเครื่องใหม่ๆนะคะ มีการตอบโจทย์ปัญหาข้อจำกัดต่างๆ ที่เล่าไว้เมื่อสักครู่แล้วค่ะอย่างโปรแกรม Double Frequency monopolarrf เครื่องใหม่นะคะ หรือว่าโปรแกรม XERF นะคะ จะเป็นเครื่องที่มี 2 คลื่นความถี่ค่ะ ก็จะแก้ปัญหาที่เคยบอกว่าลงได้ถึงชั้นผิวแค่ชั้นตื้นๆนะคะ เนื่องจากพอเขามี 2 คลื่นความถี่เนี่ย มันจะสามารถลงได้ลึกขึ้นสู่ชั้นที่เป็น fibrous tissue นะคะ จะช่วยทำให้ผลลัพธ์ด้านการยกกระชับหรือว่ายกหน้าเนี่ยเห็นได้ชัดเจนขึ้นค่ะและข้อจำกัดอย่างที่2นะคะก็คือปัญหาเรื่องความเจ็บนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเครื่องรุ่นเก่าๆเนี่ยจะมีการปล่อยความเย็นช่วยแค่ช่วงหัวกับช่วงท้ายของการปล่อยพลังงานค่ะ แต่ว่าโปรแกรม XERF นะคะจะมีการปล่อยความเย็นเนี่ยตลอดของการทำเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะความรู้สึกตอนทำเนี่ยจะสบายแล้วก็เจ็บน้อยกว่าเครื่องรุ่นเก่าๆเยอะเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องแปะยาชาค่ะและสำหรับอย่างที่ 3 นะคะก็คือเรื่อง safety หรือว่าความปลอดภัยนั่นเองค่ะ โปรแกรม XERF นะคะ แก้ปัญหาที่เคยมีนะคะ ด้วยการที่มีระบบมอนิเตอร์ผิวแบบ real time ค่ะ จะมีการตรวจจับตลอดนะคะ ว่าผิวเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่ มีความต้านทานของผิวเท่าไหร่ และพลังงานที่ควรจะปล่อยเนี่ยควรจะปล่อยเป็น pattern แบบไหนนะคะ การที่มีระบบ monitor real time แบบนี้นะคะ จะทำให้ลดโอกาสการเกิด complication เช่นการ burn ผิวไหม้นะคะ หรือความร้อนที่มากเกินไปที่จะส่งสู่ชั้นผิวค่ะ ซึ่งเครื่องพลังงานคลื่นวิทยุน้องใหม่หรือว่าโปรแกรม XERF นะคะ ที่พัฒนามาแล้วเนี่ยจะทำให้ทุกคนได้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากขึ้น เจ็บน้อยลงแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองค่ะ